สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ อีซี่ ดีท็อกซ์ สารสกัดจากผลไม้แท้ แก้อาการท้องผูก ตราบอดี้เชฟซองสีส้มนะครับ นี่นะครับ ซองนี้นะครับ น้ำหนักสุทธิ สิบแปด กรัม ซื้อมาในราคา สามสิบห้า บาท ซื้อในเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ใยอาหารจากแอปเปิล ไซเลียมฮัส สารสกัดจากชาเขียว โพลีฟีนอล สารสกัดจากมะขาม สารสกัดจากกระเจี๊ยบ สารสกัดจากพลัม ผงสับปะรด ผลส้ม วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล แต่งกลิ่นและสีเลียนธรรมชาตินะครับ ผลิตโดยบริษัทฟรีนิกโกคอนโซเทียมจำกัด อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผง อีซี่ ดีท็อกซ์ หนึ่งซองนะครับ สิบแปด กรัม น้ำเย็น หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะครับ วิธีทานนะครับ ชงแล้วก็ดื่มได้ทันทีนะครับ อย่าลืมนะครับ ดื่มน้ำตาม หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับ สรรพคุณของ อีซี่ ดีท็อกซ์ เป็นยาระบาย แก้ท้องผูก เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มนะครับ โอ้ อีซี่ ดีท็อกซ์ ดีมากเลยนะครับ ช่วยขับถ่าย ลดพุง ดื่มก่อนนอน พุงยุบตอนเช้านะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อีซี่ ดีท็อกซ์ สารสกัดจากผลไม้แท้ แก้อาการท้องผูก ตราบอดี้เชฟซองสีส้มนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ